น้องเพลงแฟมิลี่ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ น้องเพลงกำลังจะพามาดูบรรยากาศตอนเช้านะคะเนี่ย อันนี้ไม่ได้ใช้กล้องซูมให้มันสว่างนะคะ นี่คือตอนเช้าเลยค่ะ เนี่ยดูสิ ใสจนเห็นตัวปลาเลยดูสิ เนี่ยค่ะตอนนี้นะคะ มีหมอกเต็มเลย ที่มันเป็นขาวๆนี้คือไม่ใช่ควันนะคะ มันคือหมอกค่ะดูสิเดี๋ยวน้องเพลงพามาดูใกล้ๆ นี่ ดูสิ สวยมากเลยค่ะ น้องเพลงนะคะเพิ่งตื่นน้องเพลงเลย ยังง่วงอยู่นิดหน่อยอะค่ะ เนี่ย นี่ หมอก ขาวเลย สวยเลย อยากให้ทุกคนมามากเลยนะคะ ตอนนี้อากาศหนาวมากเลยค่ะ เนี่ย หมอก เนี่ยค่ะดูสิ เงียบมากเลย ยังไม่มีใครตื่นเลยนะคะ ในเต็นท์ของหนูกับคุณแม่แล้วก็คุณพ่อค่ะ แล้วก็เต็นท์ของเพื่อนของเพื่อนแม่ อีกก็เพิ่งตื่นนะคะ แล้ว เหลือเต็นท์ของยูมินนะคะ ที่ยังไม่ตื่น จริงๆก็ตื่นแล้วล่ะค่ะ แต่ยังไม่ได้ออกมาค่ะ เนี่ยค่ะดูสิ บรรยากาศตอนเช้าค่ะ หนาวมากเลยค่ะ มันจะติดลบสักกี่องศาไม่รู้อะค่ะ ตอนนี้หนาวมากเลยค่ะ
บรรยากาศตอนเช้านะคะ อากาศเย็นๆหนาวๆ น่าจะประมาณ 20 องศาตอนเนี้ย มีหมอกด้วย ดู วิวรอบๆนะคะ น่าล่องแพมากเลยเนาะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นค่ะ น้ำค้างแรงเลยแหละ ตื่นเช้ามานี่ หลังคาเต็นท์เปียกหมดเลย เตรงเตรงเตรง เสื้อยืด คาปูชิโน่ อาหารเช้าของเรานะคะ ขนมปังกาแฟคาปูชิโน่ คุณแม่ไปสวีทกับพ่อก่อนหนึ่งรอบได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอ้ แม่ลงทีน้ำกระเพื่อมเลยอ่ะ
นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณแม่กับคุณพ่อนะคะกำลังสวีทกันอยู่นะคะ บนเรือเป็ดนะคะ
เรือปลาวาฬจ้า
เรือ ค่ะ ไป เป็นครั้งแรกนะคะ
ไม่เห็นไปไหนเลยจ้า
ใช่ นี่ <laughs> จะไปตรงไหนคะเนี่ย บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยนะคะ กลับมาด้วยกันเป็นตะคริวที่ขานจ้า พาไปตรงนู้นก่อนคนนั้นชนะ ไปเลยไปเลย
แข่งกันแข่งกัน
ให้แพ้วิดพื้นนะวันเนี้ย พ่อนำโลก
โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เย้
น้องเพลงมา
คนที่ชนะก็คือ คุณพ่อ เย้
หมดรอบนะครับ รอบนี้หมดรอบแล้ว เย็นเย็นนี่เป็น
โดนแล้ว
เอาโดนเลย
ดูน้องเมย์ดูพ่อ วนอยู่นู่นนะ คุณพ่อพายเรือไปแล้ว นี่ดูวิธีทำนะลูกเห็นไหมพี่คุณแกะเป็นน้องเพลงลองอีกฟองหนึ่งไหม
ฟองสุดท้ายถ้าไม่ได้หนูจะเดินออกไป
หนูจะเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านนี้เลยเหรอคะ นี่ลูกรูนี่รูนี่
ตรงนี้ไม่ร้อน
สู้สู้
ก็ยังดีนะ ก็ยังดีกว่าอันนั้นน่ะ ไม่ค่ะ เละ
เก็บเสื้อผ้าเอาไปเลยไหม
เละ
น้องเพลง
เก็บเองด้วย
น้องเพลงอดเป็นแดจังกึมแล้วค่ะ ไม่ได้เป็นแล้วค่ะแดจังกึม
อันที่เละๆมาคือของหนูนะ
อือหือนั่นไข่ของใครอะครับ
เอ้ยสวยงาม
ของเขา
นี่เริ่มจะใกล้สุกแล้ว
โอ้โห
เอาสวยๆเลยนะรอบนี้นะ
มันเหมือนไข่ไม่ได้บำบัด
ไข่อะไรนะ
ไข่ไม่ได้บำบัด
ไม่ได้บำบัดคืออะไร
ไข่ไม่ได้ทำการรักษา เละมาก
เอาใหม่ลองใหม่ลองใหม่
ลองมา
ลองใหม่ลูกรูนี้รูนี้เอาสวยๆนะคะ
แล้วลองดี
ค่ะ
เอาลงค่อยๆค่อยๆแกะมันไม่เป็นไรไม่กระเด็นโดนมือค่ะ
หนูร้อนจ้า
ค่อยๆตามลงอีกตามลงอีก อีกนิดนึง
เออ
ว้า
นี่มัน
ไม่เอาแล้ว
ไหนดูหน้าสิมาดูหน้าสิ
นี่มันใคร
กลางวันก็กระจุกตัวกันอยู่ตรงนี้นะหลบแดด แดดร้อน หาที่หลบแดด ตอนเย็นค่ะ เดี๋ยวจะมาเล่นน้ำกันละ ได้เวลาเล่นน้ำค่ะ ตอนนี้คือ 4:30นะคะ โอ้โห คณะนี้ หน้ามันมาก อย่างนี้เขาเรียกแพเปียกนะคะ เล่นน้ำกันต่อ
โอเคเพลงมาแล้ว แบบนี้มาแล้ว เร็วไวกับ
นู่นนะคะพ่อบอลพายเรืออยู่ในอ่างนะคะ ตอนนี้ 5 โมงเย็นแล้วนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ มีเพื่อนบ้านเพิ่มขึ้นมาเต็มเลย เมื่อวานมีเรา3เต็นท์ บรรยากาศคึกคักเนาะ คนเยอะ
Happy Valentine นะเพลง Thank you ปิ้งจิ้ว โอวัลตินโอวัลตินหรือว่า
รักมาก
โอวัลตินนี่ใส่สี น้ำตาล โอวัลตินเอาสีน้ำตาลมาผสมกับทราย มีอีกอันหนึ่งด้วย อะไร ก็อันเดิมนี่แหละ
แนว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 
เพลงไม่ต้องให้อะไรกับเขาแล้วเพราะเพลงก็ให้ตู้เสื้อผ้าไปแล้ว
อ๋อ แล้วอยู่ไหนอะคะ
เดี๋ยวเราเก็บของเข้าบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะน้องเพลงอยู่ที่ ค่ะจุดท่องเที่ยวนะคะวันนี้นะคะน้องเพลงจะพาเพื่อนนะคะมาเล่นที่น้ำตกเอราวัณนะคะ ไปกันเลยยูฮู ค่ะ นี่นะคะค่าบริการ เข้าเพลินเพลินผู้ใหญ่100 บาทเด็ก50 บาทรถจักรยานยนต์20 บาท รถเนี่ยค่ะ
พ่อกาแฟแล้ว
ไปแล้วเดินไปแล้ว
มาชั้น น่าจะเอาเต็นท์มาด้วย
ก็ตรงนั้น
มันเป็นประจำถึงนี้เล่า
ขึ้นแล้ว เอาขึ้นอีก
เหนื่อยเปล่าๆไปเดินเล่นทำไมอ่ะ ทำไมร้านอาหารเขามีน้อยจัง
แค่ตรงนั้นเหรอคะ
ได้
หืม
เขาแล้ว
ตรงนี้คือ น้ำตกชั้นที่1ชื่อว่าไหลคืนรัง สวยนะคะ อยู่ตรงนี้ก็สวยนะ ตรงนี้เพลงนะคะ ค่ะ มีผีเสื้อด้วยนะ เนี่ยมีผีเสื้อบินเต็มเลย นะน่าสนุกนะว่ายน้ำท่ามกลางปลา ยูมินไม่กลัวปลานะ แต่ว่าน้องเพลงกลัวปลา
ปลาจับปลาจับปลาไม่กล้าจับ ปลาเปียกเลย
น้ำเย็นเจี๊ยบเลย นี่เรียกว่าปลาพลวงนะคะ เต็มเลย น้องเพลงเล่นน้ำตก เย็นฉ่ำเลย